เอจะมาแนะนำกาแฟนางบีจ้ามื้อเนี่ย กินแล้วมันจะซอยให้ระบายแล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกเนาะ อันนี้ พอดีมีสติกเกอร์ซื้อเอพอดีเลย อ่ะ เนี่ยจ้ะ ในหนึ่งซอง ในหนึ่งห่อใหญ่จะมีสิบซองเล็ก กินได้สิบครั้งเนาะ ซองหน่อยๆ เอ่อ เดี๋ยวฉีกให้เบิ่ง ก็กินได้หนึ่งครั้ง ในในซองใหญ่เนี่ยจะมีซองหน่อยเนี่ย ทั้งหมด สิบซอง นี่แหละจ้ะ ตอนนี้เอมีโปรโมชั่นเนาะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง ซื้อห้าแถมหนึ่ง อ่า ค่าส่งต่างหากเนาะพี่น้อง เนี่ย ซื้อห้าแถมหนึ่ง ผู้ใดอยากได้ทักมา ซองละเก้าสิบห้า ตอนนี้คือเก้าสิบห้านะ ต่อไปก็จะขึ้นราคาอีกนิดนึง เพราะว่าค่าขนส่งแพง ตอนนี้ก็คือโปรโมชั่น เพราะว่าตอนนี้เอเป็น เป็น เอ่อ เขาเอิ้นหยังล่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายของ เอ่อ นางบี บี ไอ Stick น่ะนะ เออ นั่นล่ะ ตอนนี้เอเป็นสมาชิกแล้วก็พอดีเอได้ ราคามาอีกราคาหนึ่งนะ เอเอามาขายราคานี้ แล้วก็ผู้ใดอยากได้ก็คือตอนนี้ซื้อห้า ซื้อ ซื้อห้าแถมหนึ่ง ซองละเก้าสิบห้าโครนเดนมาร์กเนาะ ซองละเก้าสิบห้า ตอนนี้โปรโมชั่นซื้อห้าแถมหนึ่ง อืม จัดไปพี่น้อง